ทำงานเพื่อจ่ายค่าเทอมเองตอนที่มันใกล้ๆจะจ่ายแล้วเราจะต้องแบบว่าตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องกด refresh บัญชีว่าโอเคตอนนี้เรามีเงินเท่านี้แล้วพอช่วงที่จะจ่ายอ่ะแบบมันคือเงินจำนวนหนึ่งที่แบบหายหวบไปเลยแบบหมื่นเจ็ดรู้สึกว่ามันมันมันไม่คุ้ม
ตอนที่เราจ่ายค่าเทอมไปเทอมที่แล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยบอกว่าเราจะได้ใช้แลบบอกว่าเราจะได้ทำนู่นทำนี่แต่เมื่อมันเกิดวิกฤตอย่างนี้แล้วนักศึกษาไม่สามารถเข้าไปทำได้มันไม่คุ้มค่ากับนักศึกษาเลย
มหาวิทยาลัยต่างๆกำลังจะเปิดภาคการศึกษาใหม่แล้วนะคะ ขณะที่สถานการณ์ Covid-19 ยังไม่ทันหายดีค่ะ ทำให้หลายแห่งตัดสินใจประกาศว่ายังไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนได้ตามปกติ เกิดเป็นกระแสการตั้งคำถามจากนิสิตนักศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ ว่าในเมื่อไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติแล้ว ทำไมพวกเขายังต้องจ่ายค่าเทอมเท่าเดิม
การที่เราจ่ายค่าเทอมให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเราไม่ได้จ่ายแค่ซื้อวุฒิซื้อใบปริญญาแต่เราจ่ายเพื่อซื้อความรู้สังคมบริการทางการศึกษา Facility ของมหาวิทยาลัยคิดว่ามหาวิทยาลัยยังตอบสนองได้ไม่ดีพอ
หลายๆคนไม่ได้ฉาย thesis ต้องไปฉายทางออนไลน์เขาเสียโอกาสในการที่ผู้ชมหลายๆคนจะได้เข้ามาชมโปรเจกต์ของเขานักศึกษาชั้นปีอื่นเขาเสียโอกาสในการได้ฝึกปฏิบัติเสียไปหลายเดือนหรือเกือบครึ่งปีด้วยซ้ำ
หลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นการผลักภาระให้นิสิตมากเกินไปปกติเราอาจจะจ่าย หมื่นเจ็ดพัน ค่าหอบวกน้ำไฟเนี่ย เจ็ดพัน แต่ทุกวันนี้เนี่ยจ่าย หมื่นเจ็ดพัน แล้วค่าหอน้ำไฟเป็น เก้าพัน อย่างเงี้ยมันมันคือแบบว่าอ้าวทำไมอยู่ดีๆมันเพิ่มขึ้นอ๋อเพราะเราต้องอยู่ตรงนี้เพราะเราต้องแบกรับตรงนี้ไปด้วยปกติแล้วมหาวิทยาลัยแบกรับเรื่องนี้เพราะเราไปเรียนที่มหาวิทยาลัย
เมื่อดูจากโครงสร้างรายรับรายจ่ายของมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ก็จะพบว่ามีบางส่วนที่สามารถจัดสรรเป็นการคืนค่าเทอมได้นะคะ แต่แนวคิดในการจัดการเรื่องนี้ก็แตกต่างกันไปตามแนวคิดของแต่ละมหาวิทยาลัยค่ะ
ข้อเสนอของนักศึกษาเนี่ยคืน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีส่วนที่คืนได้ตามที่นักศึกษาได้ได้เรียกร้อง เพราะว่ามันมีงบประมาณที่มันไม่ได้ใช้ งบประมาณศึกษาอบรมการสัมมนาอะไรมันก็ไม่เกิดขึ้นในช่วงหกเดือนที่ผ่านมา แต่บางมหาวิทยาลัยซึ่งอาจจะเป็นมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ ก็อาจจะมี mentality ที่ประมาณว่าถ้าคืนให้ทุกคน หารออกมาก็จะเป็นเงินส่วนเล็กน้อย เช่นถ้าหารออกมาทุกคนอาจจะได้แค่คนละ สองพัน เอาแบบนี้ดีกว่ามหามหาวิทยาลัยตั้งเป็นทุนการศึกษาให้เป็น ห้าพัน หนึ่งหมื่น บาท แต่ว่ามหามหาวิทยาลัยเนี่ยจะคัด เอาเฉพาะคนที่ยากจนน่าสงสารประสบเคราะห์กรรมอะไรต่างๆภายใต้ Covid-19 ผ่านการที่ต้องพิสูจน์ความจน แล้วก็จะให้
การให้ทุนแบบรายหัวอาจจะช่วยนักศึกษาที่ได้รับความเดือดร้อนที่สุดได้นะคะ แต่หลายคนก็มองว่าอย่างนี้แล้วทำให้นักศึกษาที่เดือดร้อนน้อยลงมา อาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรเลยค่ะ
คือตอนนี้เขาออกเป็นทุนมาให้ สี่พัน ทุนหรือ หนึ่งหมื่น ทุนนี่แหละค่ะ แต่แบบทุนละ หนึ่งหมื่น บาท ใช่ นั่นคือ นั่นคือสิ่งที่เยียวยา แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ชดเชย เราไม่ได้ต้องการเงินพิเศษ เราต้องการเงินของเราคืนมาในส่วนที่เรา ในส่วนที่เราต้องแบกรับของเราเองแล้วเนี่ย แบ่งเบาสิ่งที่เราต้องแบกรับหน่อย
ให้ทุนเนี่ยต้องมาพิสูจน์อีกว่าคุณลำบากจริงหรือเปล่า เขาไม่ได้ให้ทุกคน ในขณะที่นักศึกษาเนี่ยเดือดร้อนกับทุกคนอย่างถ้วนหน้า แต่เงินที่นำมาเยียวยาเนี่ยไม่ถ้วนหน้า
ที่มหาวิทยาลัยต่างๆไม่คุ้นชินกับการให้สวัสดิการไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่เป็นผลมาจากความพยายามในการสร้างให้มหาวิทยาลัยกลายเป็นองค์กรแสวงหาผลกำไรมาตลอดหลายสิบปีค่ะ ตั้งแต่มหาวิทยาลัยเริ่มออกนอกระบบก็ต้องแบกรับความคาดหวังว่าต้องหารายได้ได้เอง เกิดภาวะที่ค่าเทอมพุ่งสูงขึ้นในแต่ละปี ขณะที่งบประมาณการวิจัยก็ได้น้อยลงเรื่อยๆ
การที่มหาวิทยาลัยเนี่ย ถูก วิธีการคิดเรื่องกำไรขาดทุนอยู่ตลอดเวลาในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ด้านหนึ่งก็มาจากการที่ถูกตัดงบประมาณนะครับ แล้วก็ผลักให้ไปค้ากำไรเอง ความสัมพันธ์กับนักศึกษาเนี่ยในปัจจุบัน จะว่าเป็นลูกค้าก็ก็ไม่ใช่ เพราะถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยไม่พอใจสินค้าคุณต้องได้รับเงินคืน มองว่าเป็นประชาชน ก็ไม่สามารถมองแบบนั้นได้อีก มหาวิทยาลัยก็ถูกทำให้คิดแบบเอกชนอยู่ตลอดเวลา ทำให้สถานะของนักศึกษาเนี่ยต่ำกว่าประชาชน แล้วก็ต่ำกว่าการเป็นลูกค้าเสียอีก มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้รับสวัสดิการ ไม่ได้รับค่าเทอมคืน เพราะคิดว่าจ่ายไปแล้ว เหมือนกับคุณจ่ายเงินบริจาคด้วยซ้ำ คุณไม่สามารถเอาคืนได้
วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงอุดมศึกษาออกประกาศให้มหาวิทยาลัยพิจารณาการลดค่าเทอม มหาวิทยาลัยบางแห่งออกนโยบายตอบรับแล้ว ขณะที่มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา ขณะที่นักศึกษานับวันรอว่าภาคการศึกษาหน้าเขาจะต้องหาเงินจ่ายค่าเทอมเท่าเดิมหรือไม่
หลายๆคนเนี่ยเขาจะ drop นะครับในเทอมนี้ ถ้ามหาวิทยาลัยลดค่าเทอมเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา
ถ้ามหาวิทยาลัยลดค่าเทอม มันอาจจะดูไม่มาก แต่ว่ามันจะทำให้ผู้ผู้ปกครองของนิสิตนักศึกษาเนี่ย ลดภาระลงได้เยอะเลยนะคะ มันเป็นการ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของไม่ไม่เฉพาะนิสิต แต่มันรวมถึงครอบครัวของนิสิต มันเป็นภาพรวมของเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้นด้วย
ประเทศที่มีปัญหาแบบนี้ก็ส่วนมากคือเป็นประเทศที่การศึกษามันไม่ฟรี มีการทำให้เป็นสินค้าเช่นสหรัฐอเมริกาก็ดี เกาหลีใต้นะครับความคิดที่ว่ามันต้องค้ากำไรความคิดที่ว่ามันต้องเลี้ยงตัวเองได้สาขาไหนไม่สามารถทำเงินได้ต้องถูกปิดไปต้องเอาไอ้ความคิดนี้ออกไปนะครับเพราะทุกวันนี้คนจะรู้สึกว่าการมาเรียนมหาวิทยาลัยมันเป็นเรื่องแบบฟุ่มเฟือยหรูหราอะไรต่างๆพ่อแม่ต้องรับผิดชอบเองอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราเอาเรื่องสิทธิ์กลับมาผมว่าสังคมก็พร้อมที่จะสนับสนุนส่วนนี้นะครับ